เพชรพันปีไม่เคยรู้จัก ไม่ใช่พี่สาว แม่ตั๊กกรกนก แค่ให้คำปรึกษาดราม่าขายทอง ลั่นเข็ดแล้วค่ะ กลายเป็นเรื่องที่กำลังเดือดสุดๆ เลยก็ว่าได้สำหรับในรายการ โหนกระแส หนุ่มกรรชัย สัมภาษณ์เพชรพันปีหลังถูกโยงเป็นพี่สาวที่คอยแนะนำแม่ตั๊กกรกนก โดยด้านเพชรพันปีได้เผยว่าไม่รู้จัก ไม่ได้เป็นพี่น้องใดๆทั้งสิ้น กับแม่ตั๊ก ส่วนที่รู้จักนั้นเพราะสามีของแม่ตั๊กโทรมาปรึกษาเรื่องของข่าว พร้อมกับบอกว่าดอกกุหลาบที่ปรากฏในข่าวไม่ใช่ดอกกุหลาบปลอม เป็นของแถม และไม่ได้ขายทองปลอม ส่วนเอาเบอร์ตนมาจากไหนตนไม่ทราบ ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิต ได้กล่าวต่อว่าไม่ทราบว่าเป็นพี่สาวที่พูดถึง เพราะเขามีพี่สาวหลายคน วันนั้นที่คุยกัน คุณตั๊กบอกว่าเรามีข่าวแบบนี้แบบนี้ใน TikTok ทองนั้นเป็นทองแท้ แต่ส่วนนั้นเป็นของแถม พร้อมกับขอคำแนะนำว่าในฐานะที่ตนเคยออกรายการโหนกระแสควรจะไปดีไหม ตนถามว่ามีผู้เสียหายกี่คน ทางตั๊กตอบว่ามีเพียงคนเดียวคือ คุณสตังค์แล้วคุณสตังค์นั้นก็ไม่ได้ซื้อของมาจากเขาด้วย และไม่มีผู้เสียหายอีก เพราะเขาเป็นคนดี แต้มบุญเขาสูง ตนจึงแนะนำไปว่า ถ้าคิดว่าคุณเขาสะอาด คุณไม่ได้ทำผิด ให้ไปออกรายการเพื่ออธิบายให้สังคมรู้ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่พูด แล้วเขาบอกว่าเขาเสียหายจะฟ้องคุณสตังค์ซึ่งตนแนะนำไปว่าอย่าฟ้อง ถ้าฟ้องศาลจะมองว่ากลั่นแกล้ง ถ้ามีผู้เสียหายเคลียร์ให้ได้มากที่สุด พร้อมกับแนะนำว่าอย่าให้มีคดีในชั้นศาลเพราะมันไม่สนุก เขาก็กลับไป หนุ่มกรรชัยถามว่าไม่เคยรู้จักตั๊กมาก่อนใช่ไหม ไม่เคยรู้จักครั้งแรก ไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิต ไม่เคยแนะนำว่าให้พูดแบบนั้นแบบนี้ พูดแค่ว่าต้องเคลียร์ผู้เสียหายให้หมด อย่าให้เป็นคดี ตนรู้พร้อมกับทุกคนว่ามีผู้เสียหายเพียงคนเดียว ยิ่งตนถูกโยงไปว่าเป็นพี่สาว ตนเองยังเอาตัวไม่รอด ยังจะมาโดนแบบนี้มันไม่โอเค ไม่เคยสอน ไม่เคยรู้จักมาก่อนจริงๆ เข็ดแล้วค่ะ